เออเออคุณน้าคะหันมามองทางนี้บ้างสิคะแก้มคุณน้าแดงแป๋งแล้วค่ะตอนเนี้ย เอออ๋อจ้ะจ้ะ สรุปเอาร้านนี้ใช่ไหมจ๊ะ อ๋อใช่ค่ะเดี๋ยวหนูเอาตังค์มาจ่ายพรุ่งนี้นะคะ ได้เลยจ้ะ คุณพ่อคะหนูได้ ร้านเสริมสวยแล้วนะคะที่ริมทะเลค่ะ อ๋อเหรอจ๊ะลูกใช่ค่ะ เอองั้น วันนี้พาพ่อไปดูหน่อยนะ ได้ค่ะงั้นหนูไปเคลียร์งานข้างล่างแป๊บหนึ่งนะคะ ได้เลยจ้ะลูก เป็นไงบ้างคะคุณพี่คุณพี่ท่านนี้เขาโดนอะไรนะ อ๋อเขาโดนโจรกรรมนะคะโจรกรรมหรือโจรปล้นเพชรก็ไม่รู้นะคะ อ๋ออ๋อค่ะค่ะ เอองั้นพี่ไปรอข้างล่างข้างนอกก็ได้นะคะเดี๋ยวหนูสืบสวนต่อเอง เออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำเองนะคะโอเค เออก็ได้ค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะได้ได้เลยค่ะคุณหนู พี่คะคุยกันเสร็จหรือยังคะเนี่ยหนูเห็นคุยกันตั้งนานแล้วนะคะ เอออืม เออคงคงคงไม่เสร็จง่ายมั้งแบบเนี้ย เออเอองั้นหนูไปก่อนก็ได้ค่ะไม่ต้องไล่หรอกหนูไปเอง โอ้โหจะฟ้องร้องกันอีกต่างหากไปแล้ว สวัสดีค่ะคุณลุงเอ่องานแผนกนี้เนี่ย มีอะไรขัดข้องหรือเปล่าคะหรือว่า เสร็จหมดหรือยังคะ อ๋อเสร็จหมดแล้วครับ เสียงอะไรนะครับ เอ่อเขาน่าจะทะเลาะกันมั้งคะเพราะว่าพี่เลขาเมื่อกี้อะค่ะ อ๋อ น่าจะใช่มั้งคะเพราะว่าพี่เลขาคนนี้เนี่ยชอบมีปัญหากับลูกค้าประจำเลย <laughs> ก็คงงั้นมั้งค่ะแต่ตอนนี้
เออนี่คุณ
ขอไปดูก่อน เออเออ เออมีอะไรครับคุณหนู อ๋อจะจะมาขอ ดูงานหน่อยอะค่ะว่าเสร็จหมดหรือยัง อ๋อเสร็จหมดแล้วครับเหลืออีกแค่สองชิ้นเดี๋ยวผมจะเอาให้ท่านประธานเซ็นเลยนะครับ อ๋อได้ค่ะเดี๋ยววันนี้ท่านประธานไม่อยู่นะคะ เพราะว่าพ่อหนูเนี่ยจะพาหนูจะพาคุณพ่อไป ดู หนูจะพาคุณพ่อไปดูร้านเสริมสวยอะค่ะ เอ่อเอา เซ็นตอนตอนเย็นได้ไหมคะอ๋อได้ครับเพราะว่างานชุดนี้ไม่มีอะไรสำคัญมาก อ๋อโอเคค่ะงั้นหนูขอยืมตัวคุณพ่อไปก่อนนะคะอ๋อได้เลยครับ คุณพ่อคะ หนูเคลียร์งานเสร็จหมดแล้วค่ะ ที่จริงหนูไม่ได้เคลียร์หรอก พี่ๆเขาเคลียร์หมดแล้ว <laughs> แล้วลูก งั้นพาพ่อลงไปดูร้านเสริมสวยได้ยัง อ๋อ ได้แล้วค่ะ คุณพ่อคะ รถมารับแล้วค่ะ อาจจะลูกรอแป๊บหนึ่งนะ ค่ะ เออเออ คุณพ่อคะ นั่งได้ไหมคะ อ๋อ ได้จ้ะลูก ไปเลยนะจ๊ะ เออ ระวังชนนะลูก อ๋อ ไม่ทันลูก ขอโทษค่ะ หนูก็ขับไม่เก่งอ่ะ อ่ะ ค่อยๆขับนะลูก อย่าพาพ่อเข้าโรงพยาบาลนะลูก ค่ะ นี่ไงคะคุณพ่อ นี่ค่ะ คือร้านสปาเล็บแล้วก็ร้านตัดผมนะคะ คุณพ่อจะเข้าไปหรือว่าจะรออยู่ตรงนี้ดีคะ อ๋อ พ่อรออยู่ตรงนี้ดีกว่าจ้ะ อ๋อ ค่ะ งั้นหนูเข้าไปตรวจความเรียบร้อยแป๊บนึงนะคะ จ้ะลูก สวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีจ้า เอ่อ เรียบร้อยมากเลยค่ะ อ่า แล้วก็ช่างตัดผมเนี่ยขอให้จ้างมาอีกคนนึงนะคะ จะพอดีมากเลย อ๋อ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวจะจ้างมาให้นะคะ อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูขอไปทำสปาเล็บกับเขาด้วยนะคะ ค่ะคุณหนู เออคุณพ่อกลับกันดีกว่าค่ะ หนูเพิ่งทำสปาเล็บเสร็จรอนานไหมคะ อ๋อ นิดนึงจ้ะ อ่ะ งั้นกลับกันดีกว่าจ้ะ ค่ะค่ะ อ้าวพ่อไม่กลับเหรอ อ๋ออ๋อขอโทษทีจ้ะ โอเคนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับละครสั้นเรื่องร้านเสริมสวยเปิดใหม่นะคะ ก็เปิดใหม่จริงๆแหละ ก็เพิ่งทำเสร็จนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแจกกันนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากได้ก็ไม่ต้องดูนะคะ แค่นี้เลย โอเค บ๊ายบายนะคะ